คุยกันวันเสาร์ช่วง saturdaytalk
You know the bed feels warmer sleeping here alone. You know I dream in color.
ช่วง Saturday Talk วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับงาน handmade design เก๋ๆนะคะ จากสองหนุ่มอารมณ์ดีค่ะ คุณยิ่งยศภูลเพิ่มทรัพย์นะคะ และคุณสุกฤตจันทร์เพ็ญสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ สองหนุ่มต้องอารมณ์ดีแน่เลยงานดีไซน์จึงออกมาเป็นแบบนี้ ใช่ไหมคะ ต้องถามก่อนว่าสินค้าที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคิดได้ยังไงเริ่มมาจากใครอะ
เริ่มจาก
คือ ไอ้สวิตช์ไฟเนี่ยครับผมคือจริงๆแล้ว
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมยังเป็นเด็กอยู่นะครับ
ซึ่งนานมาแล้ว
ครับผมก็นานพอสมควรนะฮะมันเป็นสวิตช์ไฟที่ผมมองเห็นว่ามันเป็นหน้าคนนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อก่อนถ้าใครอยู่ที่บ้านนี่มันจะเป็นอย่างแค่นี้ มันจะเป็นแค่นี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณสามารถจินตนาการติดอยู่ที่บ้านคุณจินตนาการเลยว่าเป็นคนเหรอเป็นยังไงอ่ะ
ครับผมใช่ครับก็เห็นมันเป็นหน้าคนนะครับก็เนี่ยตามันนะครับผม
อ๋อ นี่ซ้ายขวานี่จมูกปากไปไหน
ใช่ครับผม เนี่ยครับฟันมันเนี่ย
คุณผู้ชมคะจินตนาการของหนุ่มท่านนี้ล้ำเลิศนะคะแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ผมก็เอาปากกาไปเขียนคิ้วครับผม
เติมองค์ประกอบลงไป
ใช่แล้วก็เขียนตัวให้มันครับแต่มันก็ติดอยู่กับบ้านนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ผ่านมานานละผมก็ไม่ได้ลืมมันหรอกครับจน ผมคิดอยากจะทำของ handmade ขึ้นมาขายอะครับผมก็เลยย้อนกลับไปแล้วก็ไป develop ตัวเนี้ยขึ้นมาครับผม
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าก็เพิ่มฟังก์ชันให้มันไงครับอยากจะให้มันมีอารมณ์อะครับ
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นคนแล้วอะ แต่ว่าทำยังไงให้มันมีอารมณ์ไง
อืม
ผมก็เลยหาวิธีการเนี่ยก็เลยให้น้องอะครับผม
ค่ะ อืม
ก็คิดวิธีการใส่ไฟใส่อะไรเข้าไปที่แก้มมันเนี่ยครับครับผม
อ๋อก่อนที่จะมาทำตัวนี้ทำอะไรมาหรือเปล่า
เป็นรับเหมาออกแบบตกแต่งบ้านนะครับผม
อืม
ทำเกี่ยวกับภายในทุกชนิดนะครับ
ค่ะ แล้วก็พลิกผันมาทำธุรกิจตัวนี้
ใช่ครับผมก็เลิกจากตรงนั้นเลยครับ
เลิกไปเลย
ครับผม
ตอนที่ได้ไอเดียแบบนี้แล้ว บอกว่าโอเคเราเป็นคนละ เราคิดฟังก์ชัน ตอนนั้นมาเจอคุณยิ่งได้ยังไง
คือนี่ยิ่งนี่เขาเป็นเพื่อนของแฟนผม
ค่ะ ตอนนั้นเขามาคุยกับเราว่าไงคะ
ว่า ผมก็อยากทำพอดีผมตอนนั้นผมก็เบื่อเบื่องานออฟฟิศก็ออกมาว่างๆอยู่ก็เขาลองมาคุยกัน
อืม ค่ะ
ที่เขาบอกเฮ้ยตัวเนี้ยโอเคลองดูไหม
อืม
มันเฮ้ยมัน
ค่ะ
ได้อะมันหล่อผมเห็นตอนตัวแรกที่ออกมามันหล่อ
อืม มันหล่อ เห็นเลยนะว่ามันหล่อ
มันหล่อเลยเฮ้ย เฮ้ยมันได้มันไปได้
เอ้ย มันไปได้ อ่ะ
ใช่ก็เลยโอเคทำ
เขาสนุกด้วย เราก็
สนุกครับใช่
ต่อด้วย ตอนนั้นเขามาปรึกษาเราว่า พอเขาเห็นเป็นตัวแล้วเขามาปรึกษาเรื่องฟังก์ชันเรื่อง mechanic อะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อแค่ที่บอกว่าเขาต้องการไฟตรงไหนบ้าง
เออ
ผมก็เฮ้ยอ๋อลองโอเคเราพอไปตรงนี้ก็ลองใส่ไปดูแล้วลองต่อสายไฟ
เออ
แล้วต้องลองดูว่าเอ้ยอารมณ์มันได้ไหมเนี่ยประมาณเนี้ยก็ออกมา
ค่ะ ประมาณนี้ ตอนนั้นที่เอาไปทำแล้วเอามาคุยกับเขาใหม่ว่าประมาณนี้ได้ไหม ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
คือผมคือภาพมันมีอยู่แล้วครับเวลาผมคิดอะภาพแก้มมันจะต้องแดงอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
เขาทำมาแดงผมโอเคแล้วครับ
โอเคเลย
ครับผม
คือภาพในหัวเรานี่ชัดอยู่แล้ว
ครับผม
อ๋อเขาไม่คิดว่ามันจะขายได้
ครับผมก็คุณก็พูดอย่างนั้นนะครับว่าไม่คิดว่ามันจะ
ค่ะ เออ เรารู้สึกยังไงตอนนั้น
ผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะฮะ
อืม
ถ้าเขาจะพูดว่ามันจะขายไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าผมอยากต้องทำให้สุดๆก่อนอะ
อืม อืม
ต้องทำให้มันเต็มที่ก่อน
ลุยให้สำเร็จไปก่อน
ใช่ครับผมเพราะผมไม่ได้มี product แค่2หรือ3อันไงถ้ามันจะขายไม่ได้ผมยังมีอีกอะไรเงี้ยผมมีเต็มเลยอะไรเงี้ยไม่ตามมีเพียบเลยแต่คราวนี้ออกมา2อันนี่มันได้รับการตอบรับที่ดีไง
อ่า ไม่ตันอืมอืม อย่างดี
ครับผม
นะคะอ่ะตอนนั้นที่เอามาแล้วจึงกลายมาเป็น2รูปแบบนี้คุณผู้ชมคะแบบแรกคือกดไปปุ๊บ แล้วก็จะมีแบบว่าแดงๆตรงแก้มเห็นว่าตั้งชื่อไว้ด้วย
อันนี้แก้มแดงครับผมขี้อายครับผม
ชื่ออะไรนะคะ ขี้อายนี่ขี้อายนะคะขี้อายตัวนี้นะคะส่วนอีกอันหนึ่งมีเขาเดี๋ยวเราบอกความต่างก่อนอ่ะลองเปิดดูเปิดได้ไหมนี้
ชายบอย ครับผม ได้ครับ
อ่ะปุ๊บนี่ มีเขานี่ชื่อว่า
มีเขานั่นแหละครับ
อ๋อมีเขานี่แหละขี้อายกับมีเขานะคะตอนนั้นที่ทำขึ้นมาเนี่ยมีไฟมีอะไรแบบนี้ละตรงตัวล่ะสีเพ้นท์แบบนี้เลยหรือเปล่าตัวการ์ตูนเนี่ย
ครับ ก็คือจริงๆแล้วไอสัดส่วนของมันเนี่ย ผมใช้เวลานานนะ
ค่ะ
ที่จะให้มันลงตัวกับหัวของมันนะใช่ครับผม
กับตัวหัวนี้ ซึ่งแรกๆไม่ได้เป็นแบบนี้แน่นอนอย่างนี้ใช่ไหม
คือมันจะสั้นไปนิดนึงจะยาวไปนิดนึงแล้วมันจะไม่น่ารักครับผมนิดเดียวมันก็จะไม่น่ารักก็เลยต้องกำหนดไอ้
อ๋อ ป้อมๆไปหน่อยอ๋อไม่น่ารัก
proportion ตรงนี้ออกมาก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไอ้ paint ตรงนี้ เราก็ให้มันเป็นเทคนิคเฉพาะของเราไงครับผม
คือ
คือให้มันมีลายสกอตอะไรพวกนี้ยากๆหน่อยครับใช้เส้นเล็กๆอะไรเงี้ยครับผมใช้สีที่เราผสมขึ้นมาเองเงี้ยครับผม
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะตอนนั้นที่ทำออกมาแล้วโอเคละได้ละ
อือฮึ
แหมทางนี้ไอเดียมาแล้วเอาละอยากเปิดตรงนี้ก็ติดตรงนี้ก็ติดเอามาเพ้นตัวเรียบร้อยแล้วเราเริ่มจำหน่ายเริ่มวางขายได้รับการตอบรับจากคนซื้อยังไงบ้าง
คือ ครั้งแรกคือไปขายที่
สวนรถไฟ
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 สวนรถไฟตอนนั้นทำมาเยอะไหมคะ
ครับผม ก็
แผงหนึ่งพอดีเต็มพอดีนะ
เนี่ยครับประมาณนี้ครับ 20ตัว
ประมาณนี้
ครับ
อะไรเงี้ย
ไปลองก่อนว่างั้น
ครับผม
ค่ะ
ไปดูดิว่าคนเห็นแล้วจะยังไงเงี้ย
ตอนนั้นเป็นยังไงเราคิดว่ามันต้องโดนป่ะ
เราก็อยากรู้ไง คือผมอยากจะดูว่าคนที่เขาเดินผ่านมาแล้วเขาจะรู้สึกยังไงก่อนจริงๆจะอยากไปแค่นั้นนะครับ
อยากไปแค่นี้เอา
มีใช่ครับมีอันเนี้ยกับนาฬิกาเนี้ยครับผม
วางไว้ ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ไปตั้งก็คนเขาเดินผ่านมาเขาจะชอบนะฮะ
อืม
อุ้ยมันน่ารักมันน่ารักอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเปิดเล่นอย่างเงี้ย
ค่ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมาเปิดเล่นแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่คือนอกจากความเก๋ไก๋แล้วเขาเป็น magnet ติดตู้เย็นด้วยอย่างนี้แล้วก็ทำฟังก์ชันเรื่องของการใช้งานไว้แขวนได้อ๋อไม่ธรรมดานะคะอ่ะการตอบรับดีมากตอนนั้นที่สวนรถไฟคนก็สงสัยวันนั้นเขาอุดหนุนเราไปหมดแผงไหม
แขวนกุญแจ ใช่ครับ ซื้อไปตัวเดียวครับผมมีคนซื้อแค่ตัวเดียวเองครับ
เหรออ้าวแต่เขาสนใจนี่
ครับผม ใช่ครับแต่ว่ามีรายการทีวีมาคุยกับผมครับหลังจากนั้นมาก็
ค่ะ
ดีอะครับผม
ดีเลย หลังจากเริ่มใช้สื่อหลังจากนั้นได้เลยเดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมว่านอกจากตัวนี้ที่คนให้ความสนใจแล้วยังมีในส่วนของนาฬิกาเพ้นสีตัวภาพการ์ตูนด้วยคือตัวนี้มันมีลักษณะรูปแบบโดดเด่นของเรายังไงนาฬิกามันก็
ใช่ครับผมใช่ครับผม ครับ
โอ้ย
เยอะนะอุ้ยดิฉันทำเขาหล่นแล้วค่ะ
มันถอดได้ครับผม
มันเกี่ยวครับ
อ๋อถอดได้โอเคอะยังไงคะอันนี้โดดเด่นยังไง
ก็คือ อันเนี้ยมันถูกพัฒนามาจากการใช้วัสดุแบบนี้ครับ
ค่ะ
ผมจะใช้วัสดุที่มัน มีลักษณะเดียวกัน
อืม
ใช้วิธีใช้สีเหมือนกันวิธีการ
อืม
paint เหมือนกันใช้ตัวการ์ตูนที่มันแบบเดียวกันนะครับ
อืม
แล้วก็ทำเป็นนาฬิกาแต่ว่านาฬิกาของผมผมก็อยากให้มันมีลูกเล่นนะฮะ
อืม
ก็ไปเอาตัวนาฬิกาลูกตุ้มเนี่ยมาทำเป็นให้ขามันแกว่งได้ครับ เวลาแขวนไว้มันจะแกว่งอัตโนมัติเงี้ย
อ๋อมันดูเคลื่อนไหวอะมันดูมีชีวิตขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็เหมือน คนกำลังโยกขาอยู่
โยกไปโยกมาอย่างนี้ใช่ไหม
ตัวแรกที่ผมทำเป็นเอลวิส
อ๋อเป็นไงฮะ
เป็นขาเอลวิส
อ๋อเหมือนเต้นเหมือนเต้นอย่างนี้อ่า
ใช่ครับเป็นเอลวิสเต้นตลอดเวลาครับผม
อ่า
ก็ทำเสร็จแล้วก็จะทำยังไงอะให้มันแบบให้มันมีอะไรมากกว่านั้นอีกอะฮะ
ค่ะ
อยากให้มันมีไฟเพราะว่าเราทำแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ผมก็ทำให้มันออกแบบขึ้นมาอีก
อ๋อไม่มีไฟ
คิดขึ้นมาอีก
คิดขึ้นมาอีกตอนนั้นทำอันนี้ออกมาคุณได้ปรึกษากับเขาไหม
ใช่ครับผม แต่แน่นอนครับ
ศึกษาตลอด
อ่า
ทำอยู่ด้วยกันครับผม
ทุกตัวครับ
แล้วเขาว่าไงคะ
ก็เขาบอกเขาว่าให้คิด mechanic ไอ้ของไฟออกมาอย่างเงี้ย
มีไอเดียอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะไปทำให้มันเป็นจริงสิอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อือฮึ
ใช่ใช่ใช่ครับ
หน่อยใช่ไหมอ๋อนี่ก็ให้มีฟังก์ชันมากขึ้น
ครับผม
แต่ว่าเรานึกออกไหมคุณผู้ชมนึกออกไหมคะว่าใครมีนาฬิกาที่บ้านเมื่อก่อนเนาะที่มันเป็นลูกตุ้มอะที่มันแกว่งไปแกว่งมาคือนี่แหละ
ใช่ใช่ ใช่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 ครับ ใช่ครับ
โอ้แต่มันพัฒนามาได้ไอเดียน่าสนใจขนาดนี้นะคะเท่านั้นยังไม่พอเขาเพิ่มเรื่องของไฟเข้าไปด้วย
ครับ ครับผม
ตอนนั้นเราทำเป็นตัวการ์ตูนที่มี character ที่เป็นเฉพาะของเราเอง
ครับ
เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างตัวนี้
นาฬิกาเนี่ยดีครับ
ดีเลยใช่ไหม
ครับผมนาฬิกานี่คือ คนชอบเยอะแล้วก็ซื้อด้วย
คนชอบ อืม
ไม่ใช่ชอบเฉยๆอะไร
ไม่อันนี้ <laughs> ซื้อหลายตัวด้วย
ครับผม
ใช่ไหมคะอ่ะแล้วเราทำมากี่รูปแบบหลังจากนั้นที่เราพัฒนามาเยอะใช่ไหมอืม
โอ้เยอะเยอะมากเลยครับเยอะ เยอะเลยหลายเป็นสิบสิบเลยแบบแล้วมีบางครั้งก็ทำแบบถ้าเกิดว่าเขาสนใจที่จะทำแบบหน้าของเขาเองเงี้ยแล้วผมจะดูก่อนนะฮะมาส่งรูปมาดูอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อ๋อก็ได้ด้วย
แบบหน้าเหมือนอะไรเงี้ยต้องดูด้วยว่าเขาแบบเขามีจุดสนใจมี
อ่า
character ไหมอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่ะอย่างดิฉันงี้อ่ะ
ถ้า
ทำหนึ่งตัวอย่างงี้อืม
ถ้าเกิดว่ามี character อย่างเงี้ยก็ได้ครับผมก็เขียนออกมาได้
ค่ะ เขียนออกมาได้
เป็นการ์ตูนแบบของผมที่เป็นเหมือนเขาอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ว่ามีลักษณะเฉพาะตัวแต่ว่าไม่ใช่เป็นภาพเหมือนไม่ใช่เป็นการ์ตูนเหมือนเอางี้ก่อน
ใช่ใช่ ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อืมแล้วก็เป็นนาฬิกาแบบนี้
ครับผมครับ
เออตอนนั้นที่ทำมาเราเริ่มมองมาว่าธุรกิจนี้มันโตได้มันไปได้ เราวางจำหน่ายที่ไหนบ้าง
คือ มีหน้าร้านอยู่ที่สวนจตุจักรครับ
ค่ะ
มีที่เดียวที่หน้าร้านที่สวนจตุจักรตอนแรกก็คือ
อืม
ผมคิดแค่ว่าเรามี เขาเรียกมีรายได้เสริม
ค่ะ
อยากให้มันมีรายได้เสริมแล้วผมอยากทำแบบเนี้ย
อืม
เราอยากทำอยู่แล้วเพื่อที่จะว่า ผมได้อยู่บ้านมากขึ้น
อืม
ก็แค่นั้นเนี่ยคิดแล้วก็ใช่ใช่ฮะ
อยู่นะมีความสุขอยู่กับครอบครัวมีเวลามากขึ้นเออค่ะ
อยู่กับลูกอะไรเงี้ยครับผม แล้วคราวนี้มันได้รับผลตอบรับที่ดีแค่นั้นเองตอนนี้ก็คือ
อืม เราก็เลยมองว่ามันโตได้
ใช่ครับผม
เออ
คือตอนนี้คือ ผลิตภัณฑ์ที่เราคิดอ่ะ เรามีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
ว่าถ้ามันว่ามันออกมาอย่างเงี้ย มันต้องขายได้แน่นอน
มันต้องขายได้แน่นอน
ใช่ครับถูกต้อง
ในสิ่งไอเดียเขาหรือความตั้งใจของเขาคุณยิ่งว่ายังไงสนับสนุนเขาในแง่ไหนบ้างช่วยกันทำตลอด
โอ้ ช่วยทำตลอดครับมีปรึกษาตลอดจากต้องการอะไรเพิ่ม
อืม ค่ะ
พี่ตรงนี้ไม่นะ
เออ
ลดลงอะไรเงี้ยแต่ปรึกษาทุกชิ้นงาน
อืม อืม
ที่ออกมาปุ๊บ แต่ตอนนี้มันก็คือตามออเดอร์ตอนนี้ก็
ค่ะ
ทำไม่ทัน
ไม่ทัน
แน่นแล้วอ๋อจากตอนนั้นนะคะระยะเวลานานแค่ไหนเนี่ยจนธุรกิจโตมาแบบเนี้ย
ไม่ทันแล้ว 5 เดือนครับ
5เดือน
5 เดือนครับ
5เดือน
ครับ
โอ้โฮแสดงว่าขายดีคนสนใจเยอะว่างั้น
คือขาย ขายดีขายดีครับขายได้ดีเลยครับผมพอใจฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คนสนใจเยอะครับผมแต่ว่ามันอยู่ที่ตอนเนี้ยอยู่ที่เราทำไม่ทันแค่นั้นเอง
อืม อืมคือถ้าสั่งมาถ้าเขาสั่งลายที่เป็นของเราดั้งเดิมแบบนี้เราก็ทำได้
ครับผมครับผม
เร็วขึ้นกว่าที่ลายที่แบบ
ครับผมครับผมตอนหลังๆผมจะทำลายที่เรามีอะฮะ
พิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เออ
กำหนดไว้ในเพจ
ค่ะ
Facebook อ่ะ
เออ
เข้าไปเลือกลายที่มีอยู่ในนั้นเลยครับผม
จะได้เร็วหน่อยนะคะแหมคนก็อยากได้เร็วๆเนาะ
ครับผมผมจะไม่ทำ ใช่ใช่ผมก็ไม่ทำลายตัวที่แบบว่ามันนอกเหนือจากนี้ไปอะครับ
อืมแต่ดิฉันกำลังงงว่าทำไมต้องอยู่ในปาก ทุกตัวเลยต้องอยู่ในปาก
มันเป็น layer นะครับผมให้คือจริงๆแล้ว
อ๋อ
ถ้ามันเปิดกลางคืนมันจะสวยมากเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
มันจะมีแสงเรืองๆนิดเดียวตรงนี้ครับผม
อ๋อ ออกมาตรงนี้ให้เห็นเป็นนาฬิกา
ใช่ครับผม ใช่ครับผมให้
ใช่ครับ
เออเข้าใจแล้วให้เห็นเข็ม
เห็นเข็มมันนะครับ แล้วมันจะมีเงาของเข็มแล้วมันจะน่ารักกลางคืนนะครับผมถ้ามันมืดๆนะครับ
อ๋อ ค่ะเป็นห่วงไหมเรื่องการก๊อบปี้เลียนแบบ
คือผมเนี่ย ตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อมั่นในกระบวนการที่สถานที่ที่เราอยู่เขาบอกว่าถ้าคุณคิดไอเดียอะไรขึ้นมาให้คุณไปจดสิทธิบัตรแล้วคุณจะได้รับการคุ้มครอง
อืม อืม อืม
ผมทำตามหน้าที่ของผมแล้ว
อา
เหลือที่ว่าถ้าใครมาก๊อปปี้ผม
อืม
มันก็เป็นหน้าที่ของทางรัฐที่เขาจะไปจัดการนะครับ
ที่จะไปเคลอานะคะเราก็เชื่อมั่นอืม
ใช่ครับผมถ้าเราอ่ะไม่คิดอย่างนี้นะฮะทุกคนอ่ะผมว่ามีไอเดียแต่ว่ามันจะไม่ออกมาหรอกเพราะว่าก็จะกลัวว่าคนจะมาก๊อปอะไรเงี้ย
อืมข้อจำกัดนู่นนี่มาลอกเลียนแบบ
ใช่ครับผม
กลัวโดนก๊อปนะครับ
อืม
ใช่ครับ
กลัวโดนก๊อ
หลักๆเลย
ถ้าคิดแต่กลัวโดนก๊อปนะมันไม่
ปใช่ไหม
ไม่มีผลิตภัณฑ์ใหม่
เราไม่สามารถผลิต
พัฒนาใช่
แน่
อะไรออกมาได้เลยใช่ไหม
ใช่ไม่พัฒนาครับ
โอ้โหนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงสนับสนุนไอเดียดีๆของสองหนุ่มนี้นะคะ
ๆอืม
ครับ
พัฒนาสินค้าดีๆอย่างนี้ต่อไปไอเดียครีเอทีฟนะสร้างสรรค์ต่อไป
ครับ ครับ
ครับ
นะคะเอาล่ะต้องสู้อย่างนี้คุณผู้ชมค่ะนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะคุณมะกอกและคุณยิ่งกับไอเดียเก๋ๆกับงาน handmade design นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ครับ
ับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ทั้งสองท่านนะคะ Man By Head นะคะมอบของที่ระลึกเป็นขี้อายใช่ไหมคะขี้อายขี้อายนี่
ครับผม
ไว้จำนวน3รางวัลด้วยกันคุณผู้ชมค่ะอยากได้ใช่ไหม ต้องพิมพ์คำว่า man นี่แหละนะคะ ภาษาอังกฤษ MAN man ส่งเข้ามาที่ 4221980 นะคะ หรือว่าใครสะดวกอยู่ที่อีเมลก็ส่งมาได้เลย saturdaytalk@hotmail.com นะคะ แล้วก็ส่งมาเยอะขออนุญาตคัดเลือกผู้โชคดีนะคะ ส่งนี่เลยสวิตช์ไฟอย่างนี้นะคะ เป็น magnet ตัวการ์ตูนส่งไปให้ถึงที่เลยค่ะนะคะ ช่วงหน้าช่วง Book Club ค่ะไปดูนะคะ เดี๋ยวคุณพี่มุกจะแนะนำหนังสือเล่มไหนเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ ร่วมสนุกกับทางรายการเพื่อลุ้นรับ magnet ตัวการ์ตูนผู้ชายหัวสวิตช์ไฟจากร้าน Man By Head กันได้ง่ายๆ เพียงพิมพ์คำว่า Man ส่งมาที่ saturdaytalk@hotmail.com หรือส่ง SMS มาที่ 4221980 รีบๆส่งกันเข้ามานะคะ งาน handmade design เก๋ๆแบบนี้มีรออยู่ 3 รางวัลค่ะ